สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Beam Rise วันนี้นะท่านผู้ชมไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมพี่ก็จะพามาดูนะผล kisune ท่านผู้ชม ผลจิ้งจอกผู้ชมเป็นผลที่ขายอยู่ที่เกาะลับนะนี่พี่ก็ขี่เรือมาเล่นนะท่านผู้ชมพี่ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหาผลหาอะไรนะแต่ว่าพี่เจอนี่ท่านผู้ชมพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะตามหานะผลจิ้งจอกนะท่านผู้ชมก็ 8M เลยนะ อยู่ที่เกาะมิลาดนะท่านผู้ชมอีเวนต์นี้ก็ยังคงเล่นได้อยู่นะท่านผู้ชมนะ ไม่ใช่ว่าเขาเกาะใหม่มาแล้วจะห่างหายไปเลยนะ เผลอๆนะท่านผู้ชมขายบ่อยด้วยมั้งท่านผู้ชมไม่รู้เหมือนกันนี่พี่ก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมก็มาลองดูนะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชม พามาดูนะผล kisune เดี๋ยวพี่น่าจะประกาศดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะประกาศให้คนในเซิร์ฟรู้ดีกว่านะเผื่อแบบ มีใครที่เขาต้องการนะเนาะท่านผู้ชม โอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชมพี่หลงอยู่ในเขต6ตั้งนานนะพี่พยายามที่จะหาเรือไอ monster เรือท่านผู้ชมพี่จะมาฟาร์มทองนะพี่จะไปครับ เรือไอ เรือล่าเรือทานนะแต่ว่า พี่หลงทางท่านผู้ชมพี่มาเจอเกาะมิลาดเฉยเลยนะ เมื่อกี้มัน full moon นะท่านผู้ชมนะ full moon แล้วเป็นพระจันทร์สีน้ำเงินพี่จะไปเกาะใหม่นะพี่หาไม่เจอนะพี่ก็วนเวียนจน full moon หายนะไปไปมามาเจอเกาะลับท่านผู้ชมก็เลยลองเดินเล่นดูมาหา NPC โอ้โหไม่น่าเชื่อนะท่านผู้ชมดูสิเจอผลจิ้งจอกอย่างคุ้มนะท่านผู้ชม 8M เองนะท่านผู้ชมนะพี่ก็ซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะก็พอได้เล่นนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวบอกคนในเซิร์ฟก่อนโอ้ kisune ก็พิมพ์ไม่ถูกกันเนี่ยรู้สึก ก็ มันก็โอเคอยู่ผู้ชมเราไม่ต้องไปเสีย อะไรแลกไม่ต้องไปเสียเงินนะเราก็มาถึงเราฟาร์มเงินนะเราก็มีนะ พี่เชื่อว่าคนที่อยู่โลก3ส่วนใหญ่ก็มีเงินซื้ออยู่แล้วล่ะน่าจะเกินคนละ 10-20M อยู่แล้วเนาะ ว่าเงินก็สำหรับโลก3เงินก็ไม่ได้หายากสักเท่าไหร่นะท่านผู้ชม นี่นะท่านผู้ชมนี่ก็เช้าแล้วนะเป็นเวลาเช้าแล้วนะท่านผู้ชมที่พี่อยู่ที่เกาะนี่นะ โอ้โหท่านผู้ชมดูดิอย่างเฟี้ยวอ่ะเป็นยังไงอ่ะท่านผู้ชมสวยอ่ะผลนี้เป็นผลที่สวยมาก ท่านจะมีน่าจะมีลีโอพาร์ดขายด้วยเสียดายท่านผู้ชมปกติพี่จะเอา ขึ้นเรือมา 2-3 ตัวนะ แต่ไม่รู้อะไรวันนี้พี่เอาขึ้นมาแค่ตัวเดียวนะ พี่เอาตัวพี่ขึ้นมาแค่ตัวเดียวปกติพี่จะเล่นทีละ2ทีละ3ตัวนะท่านผู้ชมนะ เอาไปด้วยกันเป็นทีมนะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากท่านผู้ชมสำหรับน้องๆที่หาผล kisune นะอย่าเพิ่งท้อใจนะลองไปหาเกาะมิลาดดู ลองไปหาในเกาะมิลาดนะลองไปเดินเล่นนะก็เผื่อจะ เจอแบบเขาขายผลนี่เป็นผลใหม่นะท่านผู้ชมโหแบบ ผู้พัฒนาเขาไม่งกไม่หวงไม่อะไรทั้งสิ้นเลยท่านผู้ชม เขาเอามาขายอย่างนี้เลยนะ ถ้าเป็นเกมบางเกมนี้เขาก็จะกักไว้เนาะต้องเติมต้องอะไรอย่างนี้นะมาช่วงแรกๆนะแต่นี่ไม่นะท่านผู้ชมจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะ อีเวนต์ทะเลนี่ดูเดือดมากท่านผู้ชมก็มาเล่นกันเยอะๆนะท่านผู้ชมนะ ครับสำหรับช่อง Beemlight วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะเดี๋ยวพี่จะมีแจก ID ไก่ตันอีกนะท่านผู้ชมเป็นไก่ตันโมจิตื่นเหมือนเดิมนะ ท่านผู้ชมก็กดติดตามไว้เดี๋ยวไว้ พี่ยังไม่รู้นะว่าพี่จะแจกยังไงนะรอบนี้พี่เขาคงจะทำกติกาละเอียดนะท่านผู้ชมแต่ก็ขอขอบพระคุณน้องๆทุกคน ที่มารับชมพี่นะ ก็พี่ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากคำขอบคุณนะตอนนี้แต่ว่าเดี๋ยว ID ไก่ตันพี่จะแจกนะแต่ว่าคงต้องร่วมสนุกกันนะเนาะท่านผู้ชมเนาะ คนที่ไม่ได้ก็จะเสียใจนะเดี๋ยวก็มีมาแจกอีกอยู่ดีท่านผู้ชมเพราะว่า พี่สุ่มไปก็พี่ไปสุ่ม ID ไก่ตันมานะก็ค่อนข้างที่จะสุ่มมาหลายอันอยู่นะครับท่านผู้ชมสำหรับช่อง Beemlight ก็ขอไปก่อนนะบ๊ายบาย